สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้จะพามาชมที่ดินแปลงสวยค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ตั้งอยู่ตำบลเกาะหวาย อำเภอปากพลีนะคะ จังหวัดนครนายก เนื้อที่ตามโฉนดนะคะ 337 ตารางวา ราคาขายเพียง 800,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ออกค่าโอนค่าภาษีให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ อยู่ห่างจากถนนสุวรรณศรนะคะ เข้ามานะคะ เพียง 1.3 กิโลเมตรนะคะ เข้าทางวัดเกาะหวายนะคะ หรือทางร้านขาหมูประนอมนะคะ ประนอมขาหมูนะคะ หรือจะเข้ามาจากศรีนาวานะคะ ด้านฝั่งขวามือเราก็จากปั๊มน้ำมันศรีนาวาประมาณ 3.7 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากเมืองนครนายก แมคโครโลตัส โรงพยาบาลนครนายกนะคะ ประมาณ 8 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ พื้นที่สวยนะคะ ถนนกว้าง 6 เมตรนะคะ มีลำรางน้ำสาธารณะ 1.5 เมตรนะคะ เหมาะทำเกษตรค่ะ แปลงเล็กๆค่ะ ราคาจับต้องได้ค่ะ 800,000 เท่ากับเกือบ 1 ไร่นะคะ ลักษณะแปลงจะเป็นแบบนี้นะคะ จะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ 337 ตารางวานะคะ 800,000 ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ ตรงนี้อยู่ห่างจากตลาดท่าแดงนะคะโอ้ยค่ะ ตรงนี้ห่างจากตลาดท่าแดงกับสภอ.ปากพลี 2 กิโลเมตรนะคะ ติดลำรางน้ำค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องทำน้ำทำเกษตรนะคะ มีน้ำทั้งปีเพราะเราผันน้ำจากคลองชลประทานนะคะ เจ้าของปล่อยปลาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเนี่ยค่ะเดินออกไปประมาณ 50 เมตร ก็จะเป็นถนนเลียบคลองแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปให้ดูนะคะ อากาศดีมากค่ะ ค่ะสนใจโทรนะคะ 0910096124 เบอร์นี้เป็น ID Line นะคะ สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ รายละเอียดและพิกัดจะวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ